วิธีใช้ Google Vids แปลงสไลด์ Google Slides เป็นวิดีโอคือการเพิ่มฟีเจอร์ใหม่ของ Google Vids ที่ช่วยแปลงงานนำเสนอจาก Google Slides ให้กลายเป็นวิดีโอได้โดยตรง ซึ่งเป็นขั้นตอนสำคัญที่ทำให้การสร้างเนื้อหาในรูปแบบวิดีโอกลายเป็นเรื่องง่าย และรวดเร็วทั้งสำหรับครูนักเรียนนักการตลาดจนถึงองค์กรที่ต้องการสื่อสารอย่างทันสมัย โดยไม่ต้องเริ่มสร้างวิดีโอใหม่ทั้งหมด ฟีเจอร์ใหม่ การนำเข้าสไลด์ Import Slides ฟีเจอร์นี้ช่วยให้คุณดึงไฟล์งานนำเสนอ Google Slides มาสร้างเป็นวิดีโอใน Google Vids ได้ทันที โดยระบบจะจัดองค์ประกอบสไลด์ให้กลายเป็นฉากศิลป์อัตโนมัติ คุณสามารถเลือกสไลด์ทั้งชุด หรือเฉพาะหน้าบางส่วนแล้วปรับแต่งตามความต้องการ เช่นเพิ่มแอนิเมชันใส่คลิปวิดีโอประกอบหรือใช้เทคโนโลยี AI สร้างภาพเคลื่อนไหวหรือคลิปสั้นเพิ่มเติม ขั้นตอนการใช้งานเบื้องต้น สร้างวิดีโอใหม่ เปิด Google Vids และเลือก Import Slides จากหน้าจอเริ่มต้น เลือกไฟล์สไลด์ ค้นหาและเลือกไฟล์ Google Slides หรือเฉพาะสไลด์ที่จำเป็น ปรับแต่งวิดีโอ หลังนำเข้าสไลด์ระบบจะสร้างฉากอัตโนมัติ คุณสามารถแก้ไขใส่เสียงบรรยายหรือเอฟเฟกต์ได้ตามต้องการ ความพร้อมใช้งาน Google ประกาศเปิดใช้งานฟีเจอร์นี้ตั้งแต่ 17 มิถุนายน 2025 และจะใช้เวลาประมาณ 15 วันในการเปิดครบทุกบัญชีฟีเจอร์นี้ ไม่ต้องตั้งค่าผู้ดูแลระบบ แอดมิน ผู้ใช้ Google Workspace แผนต่อไปนี้จะได้ใช้งานทันที Business Starter Standard Plus Enterprise Starter Standard Plus Essentials Enterprise Essentials Enterprise Essentials Plus Education Plus องค์กรไม่แสวงผลกำไร Google Workspace for Nonprofits ผู้ใช้ที่มี Add-on Gemini Education หรือ Gemini Education Premium ลูกค้าที่ซื้อ Gemini Business หรือ Gemini Enterprise ไว้ก่อน 15 มกราคม 2025 ความคุ้มค่า ฟีเจอร์ Import Slides ใน Google Vids เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้การสร้างวิดีโอง่ายขึ้นกว่าที่เคยแค่ไม่กี่คลิก ก็สามารถเปลี่ยนงานนำเสนอ Google Slides ให้กลายเป็นวิดีโอที่สวยงาม พร้อมแชร์หรือเผยแพร่ได้ทันที ความคิดเห็นและข้อตกลง แม้ฟีเจอร์นี้จะช่วยลดเวลาในการสร้างวิดีโอแต่บางคนอาจต้องการให้ใช้เทคโนโลยี AI มากขึ้น เพื่อให้ภาพเคลื่อนไหวที่สมจริงหรือมีคลิปประกอบที่เหมาะสมคุณคิดว่าฟีเจอร์นี้ควรเพิ่มฟังก์ชันใดเพิ่มเติม เพื่อให้เหมาะกับผู้ใช้ทุกกลุ่ม คุณมีความคิดเห็น หรือข้อเสนอแนะอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับฟีเจอร์นี้ไหม